โอ้ยยังรวม
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
โอ้ใส่เบอร์ได้มันเป็นแท้เต็มนะ
เออ
พบพอกันอีกแล้วพี่น้องกับซองน้องเดือนพี่น้อง ตอนนี้กำลังตัดผม ตัดผมเตรียมสิบวช
มาจับเอาแกะซองกิน
มาตะกี้ตะกี้ โอ้ยบักเพ่
บ่โอ้กูหัวนั่นสิ
มาแล้วมาแล้วไปนะนี่เอาคิวดิ
ตัวมันสิ สบายดีพี่น้อง
หลับจอง อัน
มันบอกกินจิตอ่ะ
โกนคิ้วไปโกนเอาหนังไปเลย <laughs> โกนหัวเตรียมสิบวชเนาะ บวชนำพ่อเฒ่า ตามมัน
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เฮาก็ สิบวชน้ำพอเฒ่าพี่น้อง
ปีพิธีแบบนี้ก็แบบแถวบ้านเฮาเนาะ
อืม
แบบมันก็มีความหมาย
เพ่ง มาได้ในมืด ใส่เบอร์ไหม
<laughs> เล็บใหม่พี่น้องบ่ร้อน แม่อยู่บ่สร้างผู้ตัดกะ แม่นแซงว่ะ
สร้างมือสมัครเล่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาบอกจะเบอร์บ่
เอาเบอร์อะไร
พี่น้อง เป็นได้คือกันอยู่บ่พี่น้อง อ้ายกับน้อง อันนี้น้องบ่าวบุญเพ็งพี่น้องเอ้ยน้องแซ่หละ น้องคนหนึ่งนะเสียพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวใบ น้องบ่าวบุญเพ็ง
โอ้บอกว่าสีหัวลายตรงนี้ โอ้ย
<laughs>
กาแฟก็จะบ่อยากขาว
มีการแซวกันเล่นพี่น้อง <laughs> แบบว่าอัน การการที่ห้ามบวชเนาะ การที่ห้ามบวชนำแบบผู้มีพระคุณของเฮาก็ความหมายก็คือว่า จูงเพิ่นขึ้นสวรรค์ แม่นบ่บ่าวบุญเพ็ง
แม่น
เธอไพ่นี่พันกูเด้อ
เฮ็ดน้ำเพิ่นเทื่อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
โอกาสจะได้เห็นน้ำเพิ่นเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะคือโกนผมบวช ผู้ที่มีพระคุณ
เพิ่นเป็นแบบเป็นชาวรักในครอบครัวมันจะพาลูกหลานหาพี่น้องเพิ่นเป็นนั่น หัวหน้าสร้างหับเมาเนาะ
แม่น
ก็พาลูกหลานไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบางเพิ่นก็เฮ็ดน้ำเพิ่นหลายปีพี่น้อง
ทางตารางบุก็เตรียมสุ มีแต่ลูกมีแต่หลานเต็มอาญาอยู่
มีแต่ปูน
เตรียมสิบวช
นี่มันก็ดึงนะนี่นี่มันก็ได้ สร้างลงเออ
หมอพงที่นำบ่ฮู้ข่าวเลย
ยามันตัวนั้นมันสิอยากมา
วีได้เลยป่ะเนี่ยวีวี ดูได้เลยวี
บรรยากาศก็มีสำนีแหละพี่น้องตามไปเบิ่งตอนเฮาบวชเองเนาะพี่น้อง
แม่น หลังจากที่ขึ้นไปหาบุญผู้เสียชีวิตแล้วเนาะ <coughs> จัวกำลังลงมา แม่นางขาวลงก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จัว เอาจัวหน่อย ลูกไผบ่จัวหน่อยนะ ลูกไผจัวหน่อยนะ ฮะ จัวหน่อยโอ้ยเป็นตาหัก อันนี้ก็คือ ปูตูดเนาะ ปูที่เพิ่นบวชนะพี่น้อง อันนี้คือน้องของเพิ่น เฮ็ดดีๆ
ถ่ายไว้ได้ถ่ายรูปนี่ก็ได้ หันได้ก่อน
พี่น้องภาพประสาทประคมขอโทษขออภัยเนาะ กล่องแตกพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้สอม ผู้ที่ถือลงมาคือพ่อหน้าของบ่าวบุญเพ็ง พ่อเฒ่าควันพี่น้อง พ่อเฒ่าควันก็ซอยถือ ลงมาอีกแล้วพี่น้อง เอาเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว ตามประเพณีพี่น้องเอ้ย คือลงมาแล้วบ่ให้ปงเพิ่นว่ะ ผู้ตากแดดที่พี่น้องเอ้ยเต็มที่ <laughs> บ่ต้องควายยืนแต่เฮิงแหละ คนละควันเทือนนะผู้พี่น้อง อันนี้ก็คือเสื้อผ้าผู้เสียชีวิตเนาะ <coughs> เสื้อผ้าของพ่อปู่นั่นแหละ เอาก็เอาไปเพิ่น เอาไปเผาน้ำเพิ่นเนาะ กำลังจะเคลื่อนศพพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็นแล้วหัวใจตกพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็คือศพของพ่อใหญ่พ่อปู่พี่น้องเอ้ย เอาลงแต่เฮือนพี่น้องเอ้ยเอาลงยาก กำลังเอาศพขึ้นรถพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิได้ย้ายไว้ที่ปราสาทเนาะ บ้านเฮาก็ตามประเพณีก็คือ เอาไปเผาอยู่ปราสาทพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาบ่ทันมีเมม อันนี้ก็รถจั่วพี่น้อง รถแม่นางขาวพี่น้องเคลื่อนไปก่อนเลย รถแม่นางขาวเคลื่อนไปก่อนนั่นคือรถจั่วเนาะ ศพไปทีหลังพี่น้องตามประเพณีกะถ้าใกล้คือว่าย่างเอาเสือกผูกกันย่างไปเนาะพี่น้องแต่มันใกล้ก็ขี่รถไป ไปฮอดก็จังจูงเข้าปราสาท พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเด้อ พอกันคลิปหน้าเนาะกับสบายดีเบิดสุขุสุคน เพราะว่าเฮากับบางที่สิบ่ได้ตามไปปราสาทเพราะว่าเฮาคาลูกพี่น้อง เอาน้องเดือนมานำแล้วก็มีผู้อยู่นำน้องเดือน พ่อก็บวชแล้วก็แม่ย่าเพิ่นก็ ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเพิ่นไปแจกน้ำหั้นนะพี่น้องตอนอยู่ปราสาทนะ ให้แขกที่มาในงานเนาะก็แจกน้ำให้เพิ่นเอาน้ำเย็นๆไปแจกท่า เฮาก็ได้เอาลูกอยู่เฮือนพี่น้อง ก็ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เฮาในเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าเบิดสุขุสุคนเนาะกับสบายดี